จันทบุรี EP 2 นะครับ เช็คเอาท์เสร็จเราก็ไปโบสถ์สีน้ำเงินกันก่อนเลย และไปต่อกันที่คาเฟ่เปิดใหม่ไม่กี่เดือนที่มีบรรยากาศแบบบ้านไร่สวยๆขนาดใหญ่กัน
ข้าวผัดพริกเกลือทะเล
ต่อกันด้วยคาเฟ่เจลาโต้เปิดใหม่ 2 เดือนพาไปชมอาสนสถานพระแม่มารีและเดินตลาดจันทบูร
ซื้อกาแฟนะจ๊ะ
และมาเช็คอินที่พักที่ใหม่ติดทะเลเหมือนกัน พาไปดินเนอร์ที่มีโชว์ควงกระบองไฟกันด้วย วันรุ่งขึ้นพาไปคาเฟ่อีก 2 แห่งในจันทบุรี
ถึงแล้ว Sunflower Cafe
สุดท้ายพาไปทานอาหารทะเลกันเยอะแยะไปหมดคลิปนี้ไปฟินกับเรา rinfapafin กันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะ
ห้องอาหารเช้านะครับ รออาหารเช้ามา วันนี้ก็จะมีเป็นขนมปังน้ำผลไม้ให้ หยิบได้เลย แล้วก็มีสลัดนะครับ มีข้าวต้มกุ้งนะครับ ตักสลัดมานิดหน่อย และขนมปังปิ้ง American breakfast ไส้กรอกไก่ไข่ดาว
ต้มกุ้งน่ากิน
ติดทะเลเลยได้วิวแบบนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะจ๊ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นนะครับ ข้างหน้าที่พักเรานะเป็นเพียเนาะ แดดกำลังดีเมื่อคืนฝนตกกันกระหน่ำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ที่ไหนนะฮะติดตามเลยแล้วก็เราจะไปที่วัด นะสีน้ำเงินนะครับ ก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะแล้วก็ไปที่โบสถ์ พระแม่มารีด้วยนะครับ แล้วก็ไปชุมชน จันทบูรด้วยนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะไปไหนกันบ้าง อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2นะครับ หลังจากที่เช็คเอาท์จาก ที่พักเรามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาแวะที่แรกนะฮะ
โบสถ์สีน้ำเงินนะคะ สวยงามมาก คนเพียบเลยวันนี้
ไปชมวัดกันก่อนเลย
ค่ะ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับวัดโบสถ์สีน้ำเงินหรือวัดปากน้ำแคมหนูนะฮะตั้งอยู่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะฮะสร้างขึ้นมาแทนโบสถ์หลังเก่านะครับ ซึ่งชำรุดทรุดโทรมนะฮะเพราะว่าอยู่ติดริมทะเลนะครับ จึงผุกร่อนมากนะฮะทางวัดและก็ชาวบ้านร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 นะครับอันนี้ภายในนะฮะสวยงามมากนะครับของคนไทยนะฮะไม่แพ้ชาวต่างชาตินะครับ สวยงามทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับ และเดี๋ยวพาไปเดินตลาดของที่นี่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปชมภาพบรรยากาศของที่นี่กันนะครับ
ตลาดขายของ มาถึงแล้วกับคาเฟ่เปิดใหม่ไม่กี่เดือนนะครับ เข้าไปดูข้างในกัน และหอมดินกลิ่นจันทร์มีคาเฟ่กับรีสอร์ทนะครับ เข้าไปข้างในกันนะครับ หอมดินกลิ่นจันทร์นะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ ทุกวันนะฮะอยู่ใกล้กับวัดเกาะลอยจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีแปลงผัก ตรงนี้เป็นส่วนอาคารของคาเฟ่นะครับ ไปชมบรรยากาศข้างในกัน เดินออกมาข้างคาเฟ่ก็จะเจอที่นั่งอีกเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับที่ห้ามพลาดนะฮะต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ
Okay.
กาแฟผลไม้ 120 บาทหม้อแกงเผือก 119 บาท และมัทฉะมะปิดน้ำผึ้ง 130 บาท ส่วนตรงนี้เป็นเมนูของคาวนะครับ ร้านอาหารเขามีเมนูค่อนข้างให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวไปชมนะว่าเราเลือกอะไรมาทานนะ ส้มตำข้าวโพดไข่เค็ม ข้าวผัดพริกเกลือทะเล พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด หลังจากอิ่มท้องแล้วเราก็พาชมบรรยากาศของที่นี่กันนะครับ มีจุดถ่ายรูปเพียบ ตรงนี้เป็นส่วนด้านบนนะของคาเฟ่นี้นะครับ หอมดินกลิ่นจันทร์ ตรงนี้เป็นส่วนทางเดินชั้นที่2นะครับ ก็จะเชื่อมกันได้หลายจุดเลย อันนี้เป็นพื้นที่เขาด้านล่างนะ นี้ในห้องแอร์นะครับ แล้วก็ มีส่วนที่นั่งติดริมน้ำ นี่จะเป็นแบบกระโจมนะ Nope. มีที่นั่งเยอะเนาะ
ใช่
ที่นั่งหลากหลายจุด
จริงร้านใหญ่มาก
นี่เป็นส่วนด้านหลังนะครับ มีส่วนที่นั่งตะข่ายด้วยแล้วก็อยู่ ขอบ บ่อเลย ตรงนี้ก็นั่งชิวๆได้ ติดกับลำน้ำนะครับ ข้างๆนั้นเป็นป่าโกงกางนะ ดีครับที่นี่ใช้ได้เลย บรรยากาศดีมาก เพิ่งเปิดได้แค่6 เดือนนะ ปลามาเต็มเลย สงสัยคิดว่าเราจะให้อาหาร ทางนู้นด้วย ไม่ได้ให้ทั้งคู่เลย ติดป่าโกงกางเลย ที่นั่งเยอะนะที่นี่ กำลังสร้างอยู่เพิ่มเติมด้วย ตอนนี้เป็นสวนสนามเด็กเล่นนะครับ คนเล่นกันเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นมุมทางเข้ามองไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศของที่นี่ที่เรานำมาฝากกันเลยนะครับ เจลาโทเนียขายเจลาโต้นะครับ เปิดใหม่เพียงแค่1 เดือนเท่านั้น เข้าไปดูข้างในกัน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ปิดทุกวันอังคารนะครับ เป็นคาเฟ่ที่จำหน่ายไอศครีมเจลาโต้นั่นเองนะครับ แล้วก็การตกแต่งที่นี่ของเขาก็จะใช้สีเหลืองมาเป็นตัวตกแต่งหลักนะครับ มีน้องกระต่ายโทเนียนะฮะอยู่ที่หน้าร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของที่นี่ทั้งข้างบนข้างล่างกันเลยนะครับ มาแล้วไอศกรีม
อันนี้ baby gummer อันนี้มัชเมลโล่ช็อกโกแลต
น่ากินมาก อันนี้เป็นเจลาโต้รสชาติไวน์นะครับ ไม่เคยกินเหมือนกันนะฮะ ส่วนข้างล่างก็มีมุมถ่ายรูปเยอะนะ วันนี้คนเยอะจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็ยังมีคนอยู่นะฮะ ตรงนี้มีมุมด้านในนะ ต้องมาถ่ายรูปเลยนะครับ พอดีตอนที่เรามาเนี่ยคนว่างพอดีเลย ตรงนี้เป็นส่วนระเบียงด้านนอกนะฮะ เราก็ไปถ่ายรูปมาเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศของที่นี่ทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกคนกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปต่อที่อาสนะพระแม่มารีกันครับไป จากเจลาโทเนียนะฮะเดินทางมาแค่ 2 นาทีก็ถึงอาสนวิหารพระแม่มารีนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับจำลองมาจากโบสถ์นอตเทอร์ดามในกรุงปารีสนั่นเอง ถ่ายรูปกันสักหน่อยนะ พร้อมยัง จากวิหารพระแม่มารีนะฮะเดินตรงมาข้างหน้าเลยก็จะเป็นทางออกไปตลาดจันทบูรณ์กันนะครับก็ไปถึงตลาดก็แวะอุดหนุนกันก่อนนะฮะทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รูปวาดนะครับรูปวาดนี่เรามาซื้อตอนขากลับนะ
วาดสวย
วาดเองด้วยสวยด้วย
รูปแมวน่ารักจัง ได้มาละหนึ่งถุง
ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ เข้ามาสู่ชุมชน จันทบูรณ์
เก็บกล่องก่อน
มันคือเป็นแป้งข้าวเหนียวเหรอคะ
เป็นแป้งข้าวเหนียวดำแล้วก็คั้นด้วยกะทิ งาคั่วมะพร้าวคั่วค่ะ
ไปซ้ายก็ตลาดพลอยไปขวาก็บ้านเรียนรู้ชุมชน ต้องเดินไปทาง ขวามือนะบ้านเรียนรู้นะครับ ไปกัน บ้านเรียนรู้ชุมชน ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะฮะใครที่ผ่านมายังไม่อิ่มก็มาทานกันได้นะครับ ย่างจันทบุรีย่างสดๆเลย
เอากี่ถุง
ถุงเท่าไหร่
50จ้ะ
4ถุงเลยดีไหม ย่างตรงนี้ เคยกินแต่แบบไม่ย่าง เคยกินแต่แบบ ไม่สดขนาดนี้
ไม่ย่างกินอย่างเงี้ย
สด
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนสดๆเลย เอามือไม่ว่างซะแล้ว นี่ครับอย่างร้อนเลย อร่อยมาก นุ่มนวลชวนฝัน จริงเหรอ ทั้งทุเรียนทั้งลอดช่องนะครับ
อะไรดีครับ
อันนี้แหละลอดช่อง
ลอดช่องนะครับ
นี่แหละ
แก้วครับ สองแก้ว140ครับ
แวะทานลอดช่องเจ้าดังกันก่อนนะครับเพื่อที่จะพักเหนื่อยกันนั่นเองนะฮะ หลังจากอิ่มอร่อยกับลอดช่องแล้วนะครับเราก็ไปซื้อของฝากกันนะแล้วเดี๋ยวพาไปเช็คอินที่พักที่ใหม่สำหรับคืนนี้กันนะครับ
เนื้อดีนะคะทุเรียนสุกทอด
<laughs> ชูริงชูริง ตรงนี้ศิลปินเขากำลังวาดภาพพอดีนะฮะก็ตามสัญญานะครับเรามาแวะซื้อภาพเพื่อที่จะกลับไปติดที่บ้านนั่นเองนะฮะอุดหนุนกันสักนิดนึงนะครับ
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
สามดีพี่
นี่มี TikTok ด้วย TikTok ไปติดตามกันได้เลยโอเค
ดูได้เลยนะคืนนี้ชมได้เลย ขอบคุณครับพี่
ครับชมภาพที่นี่กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปเช็คอินกัน
ถึงแล้วที่พักคือที่2ของเรารัตนปุระบีชรีสอร์ทแหลมเสด็จจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ห้องพักภายในนะ เดินไปเดินไปคนเยอะหน่อย มีสนามเด็กสระว่ายน้ำเด็ก ห้อง V04 เราพักห้อง V04 นะครับ เข้ามาปั๊บซ้ายมือเอ้ยขวามือก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ซึ่งก็จะมี เป็น rain shower ด้วยนะ ห้องน้ำใหญ่มากนะครับ ห้องน้ำใหญ่มาก โอเค ส่วนออกมานะก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เย็นเห็นชัดๆเลย มีเครื่องชงกาแฟด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ มีขนม แล้วก็มีซอฟเฟลนะแสดงว่ามียุงนะครับ นี่ก็จะเป็น room service นะแล้วก็มี happy hour เขามีภัตตาคารด้วยนะ เป็นร้านอาหารชื่อว่าซีหมีนะครับ
ซีมี
ซีมีนะฮะซีมีไม่ซีมี <laughs> โอเค แล้วนี่ เอ้าก่อนไปดูวิวดูเตียงก่อน นี่คือเตียงขนาดใหญ่นะ ซึ่งเตียงก็จะหันไปปลายเตียงหันไปทะเลเลยนะครับ ทีวีขนาดใหญ่นะ ก็ทีวีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี bathtub อยู่ข้างนอกนี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็น sea view อย่างนี้นะครับ สุดยอด นี่เป็นวิวทะเลของเรานะครับ ลมดีมากคลื่นดีมาก เดี๋ยวเราจะ ไปเดินทะเลนะครับ แล้วก็ทานอาหารกันด้วยนะฮะ ให้ดูกลับเข้ามาในห้องเราอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นคนยืนถ่ายรูปอยู่หนึ่งคน <laughs> หลบไปด้วย เนี่ยนะฮะ ให้ดูข้างในอีกทีหนึ่งเป็นงี้สวยงามมาก โอเค ฝนหยุดตกแล้วนะครับ บรรยากาศเริ่มดี แต่เดี๋ยวเราอันนี้เป็นห้องอาหารเช้ากับเย็นนะ เดี๋ยวต้องไปเอา welcome drink ก่อน ท้องฟ้าสีสวยแล้วนะครับ อันนี้ห้องอาหาร ตรงนี้เป็นบาร์สำหรับรับ welcome drink โอ้ฟ้าตรงนั้นสวยมากเลยอ่ะเธอดูดิ นู้นอ่ะ แสงสวยมากนะครับ welcome drink นะครับอันนี้ ถึงแล้วอาหารเย็นของเรามื้อนี้กินที่ IC Camping ป้ายบอกทาง อากาศดีแล้วครับตอนนี้หลังจากที่ฝนตกกระหน่ำ
อันนี้วุ้นเส้นนะ ไข่ปูทะเลนึ่ง ใส่ปากแล้ว ไอ้ ลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะเนี่ย
ซีฟู้ดอร่อย
เขาใช้ได้นะที่นี่อาหารดี อร่อยทุกอย่างนะครับ
อร่อยทุกอย่างเลย
ตรงนี้เป็นส่วนที่นั่งในร่มนะฮะเมื่อกี้คนเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้กู๊ดไนท์กันก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ไปชมภาพสวยๆของที่นี่กันเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ที่จันทบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนห้องอาหารเช้านะครับติดทะเลเลยนะฮะก็มีอาหารได้หลากหลายพอสมควรนะครับทั้ง American breakfast สลัดนะครับแล้วก็เป็นกับข้าวต่างๆนะครับเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วจะไปเก็บบรรยากาศของริมทะเลมาให้ดูกันนะครับไปชมกันเลย อาหารมื้อเช้านะครับ กับบรรยากาศทะเลแบบนี้เลย หลังทานอาหารเช้านะครับก็เดินชายทะเลกันเล่น
แดดไม่ร้อนด้วย
ห้องเราอยู่ไหนนี่ นี่ห้องเราอยู่ข้างหลังนี่ ห้องนี้นะ มาทะเลหลายทีแล้ว ให้เห็นทะเลกันสักหน่อยตอนนี้อยู่ในทะเลแล้ว นี่ โดนน้ำทะเลบ้างแล้วนะจ๊ะ ลงไปในน้ำบ้างแล้ว เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศแถวนี้ก่อนแล้วก็จะไปคาเฟ่แถวนี้นะครับ แล้วคาเฟ่ที่แรก maldivanacafe นะฮะอยู่ตรง Maldives Beach Resort ไปดูข้างในกันมีอะไรให้ทานบ้าง maldivanacafe นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นทุกวันครับ
นี่ที่นอน เอ้ยที่นั่ง น่ารักมาก
เค้กอร่อยมาก
เค้กอะไรอ่ะ
Coffee cake
ไม่เหลือละ ของฝาก แถวจันทบุรีนะฮะ ก่อนกลับเราก็แวะตลาดนะฮะเพื่อซื้อผลไม้นะครับก็คือทุเรียนนั่นเองนะฮะเราก็ซื้ออาหารทะเลนะครับกลับไปทานที่บ้านกัน
มีปลาฉลามเลย
ปลากระเบนด้วย เอาปู ตัวใหญ่
มันไหม
รสชาติหวานน่าจะยังเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้าเขาประทับใจหมอนมากกว่า เขาบอกว่าถ้าเทียบกับเนื้อรสชาติหมอนแล้วเขาชอบหมอนมากกว่า
แต่มันออกมันแต่ไม่หวานเงี้ยเหรอ
นี่ทับทิมทอง
หรือยังไงชิมดีกว่า
พี่ลองกินดีกว่า
ชิมเม็ดหนึ่ง
ใช่เพราะหนู
ชิมเม็ดนึงเลยเหรอ
กลิ่นอยู่นะคุณพี่
หอมนะ
หนูมีกลิ่นค่ะพี่ใส่แมสได้กลิ่นอ่ะ
แต่มันหอมแบบกลิ่นปลาร้าปลาร้านิดนึง
ปลาร้าด้วย
ร้านที่พี่ทองนะคุณทำผสมพญานาค
ถึงแล้ว Sunflower Cafe ตรงนี้เป็นส่วนด้านหน้านะครับ Sunflower Cafe นะครับเป็นคาเฟ่เล็กๆนะฮะที่ตกแต่งสไตล์สีขาวสีเหลืองนะฮะน่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของที่นี่กันนะที่นี่เขาก็มีขนมเป็นโฮมเบเกอรี่ของเขาเลยนะครับไปชมกันนะฮะว่ามีอะไรทานกันบ้างนะ ดูคน วานิลา ไอแมวเหมียว แก้วแรกสั่งมัทฉะสโนวี่มา 75 บาท แล้วก็มัทฉะโคโคนัท 95 บาทครับ ไปชมภาพของที่นี่กันเลย ถ่ายรูป ที่ร้านปายระยอง อาหารทะเลพื้นบ้าน บรรยากาศดีทีเดียวเชียว 3 4แกงส้มไข่ปลา กุ้งผัดกะปิใส่ถั่ว ปลาอินทรีทอดน้ำปลาใช่ไหม ปูนึ่ง แน่นๆเลย อาหารทะเลที่นี่แนะนำเลยนะครับ สดมากๆเลยนะฮะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คลิปเที่ยวระยองจันทบุรีก็จบลงแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ไป2คาเฟ่นะฮะเราก็ ไปแวะซื้อของฝากกันด้วยนะครับ มีทุเรียนกลับบ้านด้วย เราก็มาจบกันที่ร้านปาย ระยองนะครับ วันนี้สนุกไหมครับ วันนี้นี่เพิ่งขึ้นมาเลย
จุกๆเลยอิ่มมากตอนนี้
<laughs> อิ่มมากนะครับก็
แล้วก็ในรถอบอวลไปด้วย กลิ่นทุเรียน
กลิ่นทุเรียน โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝาก
กดไลค์กดตามกดแชร์กด Subscribe rinfapafin ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บาย